สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้เพี๊ยชก็อยู่ที่ปากช่องนะคะ พอดีเพี๊ยชมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ Blue Moon Bar and Restaurant นะคะ อยู่ปากช่อง ซึ่งถ้าใครรู้จักร้านนี้ก็คือแบบจะมีอาหารได้ทานตอนเย็นมีดนตรี แต่ว่าตอนนี้เปิดเพิ่มเป็นก๋วยเตี๋ยวในตอนกลางวันก็จะเริ่มประมาณ สิบโมงแล้วก็เข้ามาเราเห็นที่จอดรถตรงนี้ใช่ไหม จะมีที่พักด้วยนะคะ เพี๊ยชก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ว่าเขามีที่พักด้วยเขาก็จะมีชื่อห้องที่ฉันอ่านไม่ออกเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าแต่ละห้องเป็นยังไงบ้างนะคะ มันเป็นแบบเต็นท์กระโจมอะเนาะอุ้ยน่ารักมากเลยปามี่ห้องน่ารักมากอุ๊ยเออเลิศนะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเลย มีตู้เสือพงเสือผาดิ ไม้ขงไม้แขวนให้เสร็จสับ เก้าอี้ น่ารักนะ เห็นช่างภาพไหมคะในกระจก มาโชว์ความสวยหน่อยเร็ว <laughs> เห็นไหม ช่องเราสวยทุกคนนะคะ มาอย่างกับมันนี้มากินก๋วยเตี๋ยว สวยไหม หมายถึงพี่ <laughs> เอาเตียงเลิศเด้อ เตียงเลิศนะคะผ้าเช็ดตัวอะไรให้เสร็จสับแม่เคยเข้ามาดูข้างในยังห้องน่ารักเนาะ แสดงว่าแต่ละห้องไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่งไม่เหมือนกัน ห้องน้ำเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าตอนที่เรามองอยู่ข้างนอกอ่ะ มันคือจังหน่อยๆเล็กๆแต่เขามากก็คืออยู่ได้สองคนแบบน่ารักจะมากับเพื่อนหรือมากับแฟนก็ได้มาไปค่ะ ไปดูอีกห้องปาล์มทายว่าสีอะไรนะน้ำตาลแดงๆเหรอ
ใช่
พี่ทายว่าครีมเขียวๆแม่มุกรู้แล้วใช่ไหมอ๋อคือกันน่ะล่ะไม่แต่ว่าเออก็น้ำตาลเหมือนที่ปาล์มบอกนั่นอันนี้ห้องสำหรับแบบเอนกาย
อันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ท่าไหนคะ
ท่านี้แหละท่านี้สำหรับแบบใบเฮาเลยล่ะ ถ้าจ้างคนนวดมาได้คือจะดีมากคนนวดที่เป็นผู้ชาย ก็ปาล์มชอบหมอนวดผู้ชายไม่ใช่เหรอปาล์มบอกจะได้แรงเยอะเวลาไปร้านนวดอ่ะ
ชอบกระเทย
เอาเหรอเอาคืองามแท้กระจกเขาเจ้าคือจอยแต่เขาเจ้าตัวกระจกแบบตัวแหมก็คล้ายๆกันนะคะ
แต่ว่ารูปจะไม่เหมือนกัน
อืมมีแค่ห้าห้องนะคะ เพราะฉะนั้นต้องจองล่วงหน้า Blue Moon Bar and Restaurant เดี๋ยวเพียจะแท็กไอ้นี่ให้ check in location ให้นะคะ ก็มากินก๋วยเตี๋ยวได้ด้วยมานอนได้ด้วย ก็เมื่อกี้เราพาไปดูห้องเบอร์สองกับเบอร์สามมาแล้วทีนี้กลับมาห้องเบอร์หนึ่งนะคะพอสับอายุควันตา อ่ะมาดูห้องหนึ่งนะคะ โอ้บ่มีคน ว้านี่ห้องนี้ก็น่ารัก ชอบโซฟาทุกห้องเลยอ่ะ มันเป็นแบบวินเทจ ใช่ไหม สีแบบเลิศเนาะ นี่นะคะ จริงๆมันมีทั้งหมดอ่ะห้าห้อง แต่ว่ามีคนนอนอยู่สองห้อง เราก็เลยได้ดูแค่สามห้องนะคะวันนี้ ยังไงแบบถ้าจะมานอนก็น่าจะขอดูภาพในเพจ จริงๆก็ไม่ต่างกันมากค่ะ คล้ายๆกัน ห้าห้อง น่ารัก เหมาะกับการมาทำคอนเทนต์ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ต้องซิดผม
<laughs> ไม่หันผิดคนนะ ไม่ใช่เพียตัวจริง จะเป็นหน้าร้านนะคะ ตอนกลางวัน ชื่อร้านค่ะ เป็นบรรยากาศข้างในบาร์นะคะ ที่เป็นในส่วนของร้านอาหารนะคะ มาที่นี่ครบจบที่เดียวเลย เริ่มตั้งแต่มาทานข้าวเที่ยง ข้าวเย็นฟังดนตรี แล้วก็พักที่นี่ได้เลยนะคะ Blue Moon ค่ะ